สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนและก็ทุกท่านด้วยนะครับผม ก็พบปะกันอีกแล้วนะครับ เป็นประจำตลอดนะครับ ระหว่าง วันทีสองวันทีนะครับ ผมจะ ได้มาแบ่งปันนะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับ ทุกคนที่เฝ้าคอยติดตามอยู่นะครับ ว่าการสร้างบ้านนะครับ เราจ้างทีมงานช่างแต่ละชุดแต่ละชุดนะครับ ว่าเราจ้างมาเท่าไหร่ นะครับ จ้างมาเท่าไหร่ ตารางเมตรละเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากว่าใครได้ติดตามทางเพจ ของเรานะครับ ทาง เพจบ้านสวยด้วยมือเรานะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางนะครับชโนทัย ชาแนล นะครับ ทาง YouTube นะครับ รับรองไม่ขาดทุนแน่นอน เพราะว่าแต่ละวันนั้นผมจะ แบ่งปันนะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้นะครับ เป็นประโยชน์แน่นอน นะครับ กับผมชโนทัยโฮมนะครับ แล้วก็กับเพจบ้านสวยด้วยมือเรา นะครับ แล้วก็ทางช่องชโนทัย ชาแนล นะครับ ติดตามได้ หลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ วันนี้ไม่มีแดด นะครับ อากาศ เย็นๆนะฮะ ที่จังหวัดแพร่นะครับ อุณหภูมิก็ พอดีพอดีนะครับ บรรยากาศอุณหภูมิ ไม่ร้อนมากไม่หนาวมากนะครับ ใครอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ทาง ที่ไหนก็ตามอยากได้บ้านทางภาคเหนือนะครับ ลอง อติดตามทางเพจของเรา นะครับ ลองสอบถามมาดูนะครับ วันนี้ นะครับผมจะมา แบ่งปันนะครับ เกี่ยวกับราคา จะมาบอกราคานั่นแหละ นะครับ ว่าเราจ้าง ช่าง เหมาโครงหลังคาทั้งชุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโครงหลังคาก่อนเบื้องต้น นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ติดเชิงชาย นะครับ แล้วก็ ปิดนก นะครับ แล้วก็ท้ายสุดก็คือมุงหลังคา นะครับ ใครอยากรู้ว่าเราจ้างเหมามาทั้งหมดเท่าไหร่ กี่บาท ตารางเมตรเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลากี่วัน นะครับ เดี๋ยวจะเฉลยให้ดูนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเทลีน นะฮะเทลีนนั้นเรา หลังที่สามนะครับเราเทลีนนะครับงวดก่อนหลังนี้เราใช้แผ่น พลาสติกรองพื้นก่อนเทลีนนะครับ อ่าแล้วรองพื้นก่อนเทคานคอดิน แต่หลังนี้เราใช้ ปูนกับ ทรายนะฮะเทลีนนะฮะดูว่าข้อแตกต่างจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ การง่ายยาก นะครับจะเหมือนกันไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับทีมงานช่างเชื่อมของเรา นะครับว่าเขาใช้เวลาเชื่อมบ้านของเรากี่วัน เสร็จนะฮะอ่ากี่วันเสร็จ ใครคิดจะสร้างบ้านต้องรู้กำหนดเรื่องระยะเวลาด้วยนะครับ อ่าว่าบ้านหนึ่งหลังนะครับสร้าง กี่วันกี่เดือนนะฮะ ฉะนั้นใครคิดจะสร้างบ้านเป็น ใครคิดจะสร้างบ้านขาย นะครับติดตามทางเพจของเรานะครับเราจะแบ่งปันและก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อ่าเป็นการแบ่งปันกันนะครับเดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านในกันเลยนะครับ อะไรกัน ด้านหน้านี้ก็คือหอประชุมอบจ.จังหวัดแพร่ นะครับหน้าข้างๆโครงการของเรานะครับมีป้อมยาม รักษาความปลอดภัยทั้งคืนนะครับแล้วก็ ตรงนั้นมันเป็นศูนย์ประชุมนะครับมีบ้าน ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อยู่ด้านในนะครับ ห้าหกหลังเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้าน รู้สึกว่าจะเป็นบ้านผู้พิพากษานะครับฉะนั้นใครซื้อบ้านอยู่ในโซนบริเวณนี้นะครับ เข้าออกง่าย ปลอดภัยสบายหายห่วงนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ ช่างเชื่อมของเราก็ นะฮะเริ่มทำแล้วนะครับ ช่างเชื่อม เริ่มเชื่อมวันแรก นะครับ เมื่อวานก็ได้เข้ามาพ่นสี นะครับพ่นสี วันนี้เตรียม เชื่อมเสร็จก็คงจะขึ้นอเสเลยนะครับ มาเฉลยกันเลยนะครับว่าช่างเรา จะ ทำ โครงสร้างโครงหลังคาพร้อมกับมุงติดตั้งเชิงชายนะครับทั้งหมด ใช้เวลานะครับ ตกลงสัญญากันนะครับก็คือ ใช้เวลา ไม่เกินสิบวันนะครับ ไม่เกินสิบวันนะฮะมุง เริ่มแรกก็คือ เชื่อม เชื่อมโครงหลังคานะครับแล้วก็ เชื่อมเสร็จก็ติดเชิงชายนะฮะติดเชิงชายแล้วก็ ติดปิดนกนะฮะติดปิดนกเสร็จก็ ท้ายสุดก็คือมุงหลังคานะครับ ตกลงเรื่องสัญญาระยะเวลาก็คือไม่เกินสิบวันนั้นเสร็จนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราสร้างบ้านเราต้องคำนวณเรื่องเวลาด้วยนะครับสิบวันเสร็จ อันนี้วันที่สองแล้วนะครับเมื่อวานมาพ่นสี อ่าเหล็ก อันนี้เหล็กเราใช้สีพ่นเอานะครับเพราะว่ามันจะได้เข้าทั้ง ด้านในแล้วก็ด้านนอกนะฮะใช้สีพ่น นะครับเราไม่ได้ซื้อ อ่าเหล็ก เราไม่ได้ซื้อเหล็ก อ่ากวไนนะฮะเราซื้อเหล็กดำนะฮะฉะนั้นเราต้องมาพ่นสีต่างหากนะครับ ตลอดนะฮะถ้าสายเข้าเลยนะครับ ยังไม่ต้องนี่ก่อนต้องปฏิเสธ สรุปก็คือนะครับเราสัญญากับทีมงานช่างเชื่อมแล้วนะครับว่า หลังเนี้ย งานเหมามุงหลังคาใช้เวลาสิบวันนะครับ อ่าแล้วเรื่องราคานะครับ เรื่องราคานะครับ เรื่องราคาก็ เหมาทั้งหมดเช่นกันนะครับเรา จ้าง เหมาทั้งหมดนะครับตารางเมตรละ สามร้อยห้าสิบบาท นะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งตารางเมตร นะครับเชื่อมมุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยวัดกันเลยนะครับในพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดมีกี่ตารางวานะครับ ฉะนั้น อ่า ก็มารวมเป็น ยอดเงินนะครับ เอาคร่าวๆก็แล้วกันนะครับบ้านหลังนี้ นะครับพื้นที่ใช้สอย ทั้งหมดหนึ่งร้อย ยี่สิบสี่ตารางเมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับก็เอาสามร้อยห้าสิบนะครับมาคูณ ก็แล้วกันนะครับว่าเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับ ฉะนั้น ใครที่ติดตามนะฮะใครที่ เป็นแฟนเพจของเรานะครับก็ได้เกร็ดความรู้แน่นอนนะครับว่าอย่างวันนี้นะครับพอเข้ามาดูก็ได้รู้ว่านะครับ เราจ้าง ช่างเหมาทำโครงหลังคาทั้งหมดเริ่มตั้งแต่เชื่อม ติดเชิงชายแล้วก็ ติดปิดนกแล้วก็มุงหลังคานะฮะทั้งหมดเราจ้าง ตารางเมตรละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับในพื้นที่ที่นี่เท่านั้นนะครับในพื้นที่ที่นี่เท่านั้นนะครับ แต่ที่อื่นนะฮะนั้นอาจจะ ราคานั้นแตกต่างกันไปนะครับ ไม่บวกก็ลบนะฮะแล้วแต่นะครับไม่ได้ standard นะครับฉะนั้น ก็เอาไปประเมินเอาแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับค่าจ้างแต่ละที่ นั้นก็คงจะไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ แต่ละพื้นที่นั้น ราคาของช่างนะครับ ไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วแต่ ว่าที่ไหน จะถูกกว่า ที่ไหนจะแพงกว่าเท่านั้นเองนะครับอันนี้คืองานเชื่อมโครงหลังคาของเรานะครับเริ่มวันแรกนะครับสัญญากันก็คือสิบวัน นะครับทุกอย่างต้องมีสัญญาด้วยนะครับต้องมีสัญญานะครับฉะนั้น ไม่มีสัญญา เราจะคำนวณไม่ได้นะครับ อ่ะ ที่จั่วหัวไว้นะครับเรามาบอกเรื่องราคาเหมาจ้าง ช่างทำโครงหลังคาเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยววันนี้แถมให้ด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้แถมให้ก็คือ เรา เทลีนในบ้านหลังที่สามนะครับ ใครรู้จักบ้างนะครับคำว่าลีนก็คือ เทก่อนที่จะวางเหล็กนะฮะ เทก่อนที่จะวางเหล็กตรงนี้นะฮะ อันนี้เขาเรียกลีนนะครับนี่ใครคิดจะสร้างบ้านก็ต้องรู้ด้วยนะครับอันนี้ลีน เทลีนก่อนที่จะมัดเหล็ก นะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะให้ คานเหล็กตรงนี้นะครับ อ่าไม่ต้องไปแตะพื้นดิน แล้วก็สามารถที่จะอมน้ำได้นะครับ ช่างบางที่เขาก็ไม่ต้องทำอะไรเลยใช้ชะใช้ทรายนะฮะ ใช้ทรายมา อัดอัดอัดนะฮะแต่ทีนี้เราใช้ผสมปูนเลยนะครับ ฉะนั้นความแข็งแรง ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ของชโนทัยโฮม นะครับเราเน้น คุณภาพ นะครับเราเน้นบ้านคุณภาพจริงๆนะครับ อันนี้เราก็เตรียมที่จะขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะประกอบแบบ นะครับประกอบแบบแล้วก็ สั่งปูนมาเทขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ดูขั้นตอนการมัด นะครับ เราต้องดูให้ละเอียดนะครับว่าเขามัดถูกต้องหรือเปล่า นะครับถ้าไม่เช่นนั้น บ้านของท่านอาจจะ ทรุดนะฮะแต่ทีนี้ของเรานะฮะได้มาตรฐานนะฮะ มัดระยะห่างจากนี่นะฮะเรากำหนด สิบห้าเซนนะครับ ช่างที่อื่นหรือโครงการอื่นอาจจะยี่สิบเซนก็แล้วแต่สามสิบนะฮะ ไม่เป็นไร ฉะนั้นเจ้าของโครงการต้อง ดูอย่างละเอียด นะฮะต้องดูอย่างละเอียดนะครับว่า ขั้นตอนการมัดถูกต้องหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้เดี๋ยววันนี้มัดเสร็จนะครับวัดคานคอดิน มัดเหล็กคานนั้นเสร็จนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ประกอบแบบ นะครับ ประกอบแบบก็เตรียมที่จะเทเลยนะครับ เดี๋ยวเราแถมให้นะครับว่า ที่เราจะบอกเคล็ดลับวันนี้ก็คือว่า เราเทลีนบ้านหนึ่งหลังนั้นนะครับ ใช้ปูนไปกี่ลูกนะครับ ใช้ปูนเป็นกี่ลูกอันนี้มัดหรือยังน้องเนี่ยยังไม่ได้มัดนะเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวต้องมัดด้วยนะครับ ทุกอย่างต้องเน้นความแข็งแรงนะฮะ นี่ต้องมัดด้วย ใช้ปูนกี่ลูกเทลีน ช่างช่างบอกว่าใช้ปูนไปทั้งหมดสามลูกเท่านั้นเองนะครับนี่การเทลีน นะครับต่อหนึ่งหลังนะฮะเทลีนเพื่อให้ อ่าตั้งคานเหล็ก ได้ระดับ นะครับแล้วก็กันน้ำปูนที่เราเทนั้น ออกจาก ซึมลงไปด้านล่างบ้างนะครับอ่าฉะนั้น การเทลีนนั้นก็ มีประโยชน์แน่นอนนะครับ ถ้าหลังไหนไม่เทลีนไม่เอาแผ่นพลาสติกรอง เวลาเราเทปูนนะฮะ มันก็จะซึมนะฮะน้ำปูนก็จะซึมลงไปในดินนะฮะไวมากนะครับฉะนั้นก็ การ ที่เราสร้างบ้านสักหลังหนึ่งนะครับ ใครอาจจะยังไม่มีความรู้นะครับใครทำไม่เป็น นะครับถ้าหากว่าได้ติดตามนะฮะทางเพจ ของเรานะครับเราก็จะ แบ่งปันนะฮะเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับให้ กับ แฟนเพจของเรา ได้ มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ สวัสดีครับ ก็ เกร็ดความรู้นะครับถ้าหากว่าใครติดตามนะครับทางเพจเรานะครับ รับรองนะครับไม่เสียเวลา นะฮะเผื่อว่าใครอยากจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่ง นะครับไม่รู้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะครับว่าช่างเขามัดแบบไหนบ้าง นะครับ ช่างเขามัดดีหรือเปล่านะครับพยายามติดตามทางช่องของเรานะครับเดี๋ยวเราจะได้แบ่งปันเกร็ดความรู้นะครับ สรุปอีกทีนึงนะครับเกี่ยวกับการ สรุปอีกทีหนึ่งนะครับเกี่ยวกับที่เราจั่วหัวไว้ก็คือ งานของ เหมาทำโครงสร้าง แล้วก็มุงหลังคานะครับ เริ่มตั้งแต่ เชื่อมโครงหลังคา ติดแผ่นเชิงชายนะครับแล้วก็ติดปีกนก นะครับ ท้ายสุดก็คือมุงหลังคาจนเบ็ดเสร็จนะครับสรุปง่ายๆก็คือเราจ้างนะครับ ทีมงานช่างตารางเมตรละ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทบ้านหลังนี้ทั้งหมดมีหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตารางเมตรนะครับก็เอาสามเมตรสามร้อยห้าสิบไปคูณ เป็นเงินเท่าไหร่ นะครับเท่านั้นเองนะฮะง่ายๆนะฮะไม่ยุ่งยากนะครับ อ่าถ้าหากว่าใครที่ยังไม่รู้ไม่ทราบติดตามทางเพจของเราก็จะได้ ความรู้นั้นไม่มากก็น้อยนะครับ อ่ะ ต้องขออภัยนะครับมีอ่า ลูกค้ามาเยี่ยมชมนะครับเดี๋ยวเรา ขอเวลาแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ